เป็นเศรษฐีทองล้านไม่ไกลเกินฝัน มาพลิกชีวิตไปด้วยกันโค้งสุดท้ายที่คุณจะได้ร่วมลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านคนใหม่
ฮะ เป็นล้านเลยพี่
รีบส่งฝา CARABAODANG หรือฝาคาราบาวคันโซที่ร้าน ซี เจ มอ หรือร้านค้าที่ร่วมโครงการจับล้านครั้งต่อไป ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด คุณจตุพร อูบสาแก้วจากจังหวัดเชียงราย แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยังที่จะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีแบบนี้กับ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม โอ้โหมันจริงๆ
คุณคะเผลอแป๊บเดียวเนี่ยคาราบาวเนี่ยเขาแจกต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้วนะแต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะคะว่านอกจากจะแจกต่อเนื่องยาวๆแล้วรบกวนนะคะจ้างพิธีกรต่อด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เออ ขอบคุณล่วงหน้าแต่ถ้าเราอยากจะให้เขาจ้างเราอ่ะ
อืม
เราก็ต้องโชว์ความสามารถให้เขาเห็นนะ
โอ้โหความสามารถของดิฉันอะโชว์ไปเยอะแล้ว
งั้นผมควรจะทำอะไรดี
แรป
แรปเหรอ
แรปได้ไหม
เฮ้ยอ่ะคุณลองทำ beatbox มาก่อน พอพอ ตั้งแต่ตั้งแต่เคยได้ยินมาเนี่ยนะเป็น beatbox ที่เน่ามากเลยนะ
ไม่เน่าอย่างเดียวนะ
เออ
เปียก
เอาไม่ต้องมาแรปเลิฟอะไรให้เสียเวลาแต่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่ามาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยรับรองคุณจะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีอย่างแน่นอนเพราะเราจับจริงแจกจริง
โอ๊ย อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องอย่างที่บอกเลยแจกต่อเนื่องมายาวๆเนี่ยสามปีแล้ว
อีกแค่เจ็ดวันเราจะแจกทองล้านทองล้านที่เจ็ดแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะจะรอช้าอยู่ใยทุกคนจ๋ารีบๆเลยส่งกันมานะไม่ว่าจะเป็นฝา CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซนะคะก็มีโอกาสลุ้นเป็นผู้โชคดีทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วล่ะครับส่วนวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอไซค์ลาย Limited Edition ไปครอบครองไปติดตามกันเลยครับ โกยเลย
โกยเลย โกยเลยค่ะ
โอ้
สูงๆเลยสูงๆเลย
ครั้งนี้น้องใบตองคุณผู้ชมครับผู้โชคดีจะมาจากภาคไหนจังหวัดอะไรมาลุ้นกัน
มาลุ้นกันค่ะโกยได้อีกค่ะสูงได้อีกผู้โชคดีจะเป็นใคร
ได้แล้วได้ผู้โชคดีแล้ว ผู้โชคดีก็คือคุณนิคม มะลิซ้อนจากจังหวัดสุพรรณบุรี
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคันง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
และยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยแจกจริงทุกวัน ห้าพัน
ห้าพันบาท
บาท วันนี้สนุกขนาดไหนแล้วไปแจกที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยครับพี่น้องครับ
เย้ สวัสดีค่ะ สาวบาวแดงมัดค่ะ กิจกรรมพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยวันนี้เราอยู่กันที่บขสอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี และวันนี้ค่ะมาพบกับเกมกลิ้งรับโชค ซึ่งผู้ร่วมสนุกของเรานะคะ ต้องดื่มคาราบาวคันโซให้หมดขวด จากนั้นค่ะต้องกลิ้งขวดคาราบาวคันโซ ให้ไปหยุดที่ช่องพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยให้ได้ ใครทำได้ก่อนรับไปเลย ห้าพัน บาท พร้อมแล้วนะคะไปอ่ะหยุดที่พบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยไม่ได้ไหมโอ้ยไม่ได้นะคะ พร้อมนะไปเอ้ยพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยไหมได้ไหมได้ไหมได้โอ้โหหนึ่งสองสามไปไป ได้ไหมเร็ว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 ได้ไหมได้ไหมยังไม่ได้นะคะ ไป เออเร็วเร็วเร็วโอ้โหพี่แรงไปนะคะกิ้งไปเลยเออพบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทยไหมได้ไหมได้ไหมไปไปไหมโอ้ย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 ยังไม่ได้นะคะ พร้อมนะหนึ่งสองสามไปไปไปได้ไหมได้ไหมเฮ้ยได้ไหมพบสาวบาวแดงพบ เอาละค่ะและเราก็ได้ผู้ชนะในเกมนี้แล้วนะคะ รับไปเลยกับรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาท พบสาวบาวแดงพบโชคทั่วไทย